เดี๋ยวดิฉันจะพาไปงานบุญกันต่อนะคะจะพาไปงานพิธีนิโรธกรรมของพระครูบาน้อยเป็นเกจิชื่อดังของล้านนา
ครับ
งานนี้เขามีการจุดประทัดนะคะเป็นพันลูกเลยแต่ที่อยากให้สังเกตดีๆเนี่ยค่ะมันมีเศษประทัดกระเด็นออกมา
อ่าฮะ
แล้วทำไมในนั้นมันมีตัวเลขโอ้ยไปดูดีกว่าไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอ
<laughs>
ไปค่ะไปงานบุญกันก่อนนะคะไปงานประกอบพิธีก่อนเข้านิโรธกรรมของครูบาน้อยเตชะปัญโยพระเกจิล้านนาเจ้าอาวาสวัดศรีดอนมูลที่สวนป่าปฏิบัติธรรมภายในวัดศรีดอนมูลตำบลชมพูอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพิธีเขาเรียกว่าเป็นพิธีก่อนเข้ากรรมของภิกษุในล้านนาค่ะ
ครับ
ปีนี้นะคะเป็นปีที่26ที่พระครูบาน้อยจะทำการเข้านิโรธกรรมเป็นเวลา3วัน3คืน
อืม
ซึ่งภายในงานนะคะภายในพิธีก็จะมีการประกอบพิธีทางศาสนาตามแบบฉบับชาวล้านนามีการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดกราบไหว้เจดีย์9คณาจารย์และทำพิธีชักธงสีแดงซึ่งลงยันอาคมคาถาเอาไว้
ครับ
นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีการจุดประทัดกว่า 1,000 ลูกอีกด้วยงานนี้ล่ะค่ะมีเหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่มีความเคารพศรัทธาเลื่อมใสในครูบาน้อยแห่มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก
ครับ
แต่คุณผู้ชมสังเกตนะคะที่ฮือฮาแล้วก็เป็นไฮไลท์ของงานนี้นะคะก็คือหลังจากที่ครูบาน้อยท่องคาถาปราบมารบันดาลโชคก่อนที่จะมีการชักธงลงยันคาถาขึ้นสู่เหนือกระท่อมฟางแบบนี้
อืม ครับ อา
ปรากฏว่า เมื่อสิ้นสุดเสียงประทัดดันมีผ้าสีแดงกระเด็นออกมาจากกองประทัดที่จุด
อ๋อเหรอ
คุณดูนะ
เออ
กระเด็นออกมาและเป็นที่ทราบดีในบรรดาศิษย์ที่เคยร่วมงานว่าผ้าที่ออกมามักจะมี ตัวเลขอยู่ในนั้น
เฮ้ยนี่
โอ้ยตายแล้ว
ชัดเลย
ชัดเจน
กระเด็นออก
โอ้
มาก
มาจากประทัดแบบนี้
เลขดี เลขมงคลซะด้วยน้องใบตอง
32 ช่องเราเนี่ย
<chuckles> ใช
อื้อ่ฮือ
32 ซึ่งเลขที่ถูกเปิดออกมาเนี่ยคุณผู้ชมเป็นแบบเนี้ย
ครับ
โอ้ยไม่อยากพูดเยอะจริง
ค่ะ
เจ็บคอแล้วให้ดูภาพเอาเอง
<chuckles> แต่ต้องบอกกันไว้ก่อนดูแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ถูกต้อง ใช่ค่ะแน่นอนแหละที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยบรรดานักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้านตัวเลขเขาก็ถ่ายภาพเก็บไว้เพื่อที่หวังว่าจะนำไปเสี่ยงโชค
อ๋อ อืม
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมาลุ้นกัน
อา
ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างผลจะออกมายังไงแต่ว่าจริงๆเราเนี่ยรวบรวมบรรยากาศพิธีกรรมแบบล้านนาเนี่ยมาให้คุณผู้ชมดูนะ
ครับ
ว่ามันมีการทำพิธีกรรมแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็จัดต่อเนื่องมานานเป็นการสืบสานพิธีกรรมด้วยนะคะซึ่งพระครูบาน้อยเองเนี่ยก็เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวล้านนารวมไปถึงสาธุชนทั่วๆไปด้วย
อืม ถูกต้อง
ค่ะส่วนเรื่องเลขเด็ดนั้นก็ ของแถมละกัน นะใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนตัวดิฉัน
อ
เออื
มมันชัดเจนติดตามากเหมือนกันนะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อืม
ใช่
ค่ะก็ต้องลุ้นกันดู
<chuckles>
ค่ะ
พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร
อา
ลุ้นเรื่องของพิธีกรรมดีกว่าเนาะ
<chuckles>